สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ส่งมอบรถเงินสดนะครับ ลูกค้ามารับรถแล้ว
ฝากฟังน้ำความห่วงใย รับคนเที่ยวมันช่วยนำพาน้องนาบ้านนา
คันนี้แต่งใหม่เต็มลำเลยนะครับ ลูกค้ามา มาจองตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเลยครับ
ไม่มีไม่มี
มาแบบไม่เห็นรถ แต่เรารับปากครับผมทำอะไรให้บ้าง เรารับปาก
มีมีตัวแทนขายอยู่ ว่า รถหลวงได้ พอสายบวกได้เพราะเป็นรถส่วนตัว อยู่ที่ว่าเอาง่ายๆโต้จะเอารถไปใช้งานแบบไหน ควรจะทำประกันไหมอันนั้นเป็นวิจารณญาณของเราเพราะเวลาจัดไฟแนนซ์อ่ะ ลูกค้าต้องทำกับไฟแนนซ์บังคับทำ
ท่านไหนที่หารถตู้ วี พี นะครับ หรือรถเดิมๆเรามีนะครับ มีหลายคันให้เลือกเลย อยากได้เข้ามาดูนะครับ
อ่ะนี่เก็บไว้อันนี้ที่ถ่ายสำเนาไว้
คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นห้านะครับ รถสภาพสวยมาก ฝากไว้ด้วยนะครับผม พีพี รถตู้ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เปิดบริการทุกวันนะครับ สวัสดีครับ